สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาทำอะไรเอ่ยพี่ก็จะมาสอนนะครับผมทางด้านของลิงก์การรับตัวละครนะครับผมซึ่งเราทำวันเดียว ทำทีเดียวสองลิงก์เลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะก็ตัวละครตัวไหนที่น้องๆอยากได้นะครับผมก็จะได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเออเราจะได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอโรเคเคอร์อะไรเงี้ยคือสกายเลอร์นะครับผมได้หมดเลยทำได้ภายในวันเดียวคือสองลิงก์นะครับผมแต่ก็คือมันจะทำแบบการย่นเวลานะครับแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากได้ไอบอลฟรีๆนะครับไม่มีตังค์เติมเพชร Free Fire แบบฟรีๆอยากได้บัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมฟรีๆขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากได้บัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยครับก็จะได้ coin เพิ่มไปรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมมามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครฟรีๆไม่ว่าจะเป็นลิงอะลิงไม่น่ามีนะครับผมหรือจะเป็นเอโรกหรือจะเป็นเคหรือจะเป็นโคโน่นะครับผมหรือสกายเลอร์มีทุกตัวเลยนะครับผมฟังดีๆนะซึ่งเราจะต้องทำวันต่อวันใช่ไหมแต่ที่จริงมันทำได้สองวันนะครับผมเอ้ยทำได้สองวันบ้าอะไร ทำได้วันเดียวสองลิงก์นะครับผมพูดผิดนะขอโทษทีคำว่าสองลิงก์คืออะไรครับผมซึ่งมันจะเปลี่ยนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมให้น้องกะเวลานะครับผมลองปล่อยผ่านไปสักวันหนึ่งน้องๆประมาณเย็นๆเนี่ยประมาณเล่นเกมตอนเย็นนะครับผมนี่เลยดูนะครับผมสำหรับสำหรับคนที่ขยันเล่นนะอ่าดูนะครับผมให้กดเข้าไปที่ลิงก์อ่าลิงก์นะครับผมลิงก์มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้คือซื้อนะครับแต่กดลิงก์ตัวนี้เข้าไปเราก็จะไปทำการอ่าเก็บลิงก์นะครับผมลิงก์รวมนะครับผมเพื่อให้มันได้นะครับผมลิงก์ผสมกันเนี่ยผสมรวมเบ็ดเสร็จอ่ะ หมื่นสามนะครับผม สำหรับลิงก์บนนะครับผมก็ต้องกดเข้าไปแล้วก็ไปเล่นได้เลย ไม่ต้องใช้ตัวละครเอโลกนะครับผมซึ่งมันจะเก็บแต้มลิงก์นะครับผมหรือช่องที่สองก็คืออ่าเป็นทางการเสียโกลนะครับผมมามาดูนะครับผมพี่ก็จะคือเราเล่นน่ะแต่พี่สังเกตว่าวันสองวันนี้คือถ้าเกิดเราเล่นแบบทำคะแนนดีๆนะครับผมมันก็แต้มมันขึ้นน้อยนะเนี่ยขึ้นได้ร้อยแปดสิบแต่ก่อนหน้านี้พี่ขึ้นทีละห้าร้อยเลยนะครับผมวันละพันห้าเอาง่ายคิดง่ายๆคือวันละพันห้าเอาให้มันได้นะครับผมมันก็โอเคแล้วเนาะวันละพันห้าแล้วก็ใช้โกซื้ออีกก็ได้วันละสองพันนะครับไม่เกินเจ็ดวันก็ได้เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคไหมมามาดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คือน้องๆเข้าใจว่า ลิงก์ได้วันต่อวันใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมคือลิงก์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่าตอนเช้าน้องเล่นไปนะครับผมประมาณสี่ห้าโมงเลิกเรียนมาก็ได้หรืออะไรก็ได้อ่าห้าโมงสี่โมงห้าโมงนะครับผมเล่นเล่นให้มันครบนะครับผมเล่นให้มันครบพันห้านะครับผมเสร็จแล้วก็ใช้โกซื้อ อ่าทีนี้ฟังนะครับผมสำหรับคนที่อยากทำสองลิงก์ในในวันเดียวนะครับผมก็คือกดเข้ามาอีกตัวหนึ่งณเวลานั้นเลยนะครับสมมติหกโมงเล่นครบเสร็จก็กดเปลี่ยนลิงก์นะครับผมดูนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้นะครับผมนี่กดเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้เลยปุ๊บก็จะเป็น K นะครับผมก็คือทำสองลิงก์ภายในวันเดียวนะครับผมก็กดเลยยี่สิบชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้ประมาณหกโมงอีกทีนึงน้องๆก็เล่นอีกนะครับผมก็ตอนนี้เล่น K ไปก่อนใช่ไหมเล่น K เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้หกโมงก็เปลี่ยนเป็นเอโลกนะครับผมมันก็จะทำได้สองลิงก์จะทำให้เราได้ตัวละครไวขึ้นนะครับผมสองตัวเลยนะครับผมประมาณนี้เลยอ่ะก็ไปเล่นเดี๋ยวเราลองพี่ลองเล่นให้ดูนะครับผมก็คือเล่นจบแล้วนะ ขึ้นไหมขึ้นนะเห็นปะเออเห็นไหมสมมติวันนี้เล่นนะครับผมเอาให้ยึดเวลาหกโมงนะครับหกโมงนะหกโมงเย็นก็ได้นะครับผมหรือสองทุ่มสามทุ่มก็ได้แล้วก็เล่นไปเลยนะครับผมให้ครบพันห้าพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกลิงก์หนึ่งนะครับผมให้เราเปลี่ยนเป็นสองลิงก์อ่ะเข้าใจไหมก็จะได้ตัวละครไวขึ้นนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็เคนะก็ประมาณนี้เลยมาได้มาร้อยกว่าก็วันนี้ก็เล่นนะครับผมหกหกโมงพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนไปอีกลิงก์หนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะรีทุกกี่ชั่วโมงครับแปดชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้นะก็คือได้หมดคือมันรีปุ๊บก็เปลี่ยนรีปุ๊บก็เปลี่ยนเลยนะครับผมเออประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกนะครับผมคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเล่นลิงก์เดียวนะครับผมเข้าใจไหม ไม่ต้องเล่นลิงก์เดียวนะครับผมถ้าลิงก์เดียวเนี่ยคือแบบมันช้านะครับผมใครที่อยากได้ตัวละครฟรีๆแบบไวๆนะครับผมให้เล่นสองลิงก์นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าชิวๆเลยไหมอย่างเอโลกนี่พี่ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วนี่สกายเลอร์ได้เจ็ดเก้าเก้านะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะเห็นไหมเอโลกนี่จะได้แล้วนะครับผมเล่นตอนแรกๆนี่ได้ห้าร้อยหกร้อยเลยนะส่วนตัวที่เหลือก็ค่อยเก็บไปนะครับผมก็จะสลับนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ทำ K นะเดี๋ยวพอมันรีเสร็จพรุ่งนี้หกโมงก็เปลี่ยนนะครับผมก็คือ ทำ K เสร็จก็เปลี่ยนคือมันเปลี่ยนได้เลยนะครับผมมัน reset ในอีกแปดชั่วโมงคือแปดชั่วโมงเราสามารถเปลี่ยนลิงก์ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาง่ายๆคือวันหนึ่งอะหกโมงเย็นก็ได้สี่โมงห้าโมงเล่นตัวละครนี้ไปเลย K เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือหกโมงก็เปลี่ยนลิงก์ไปอีกลิงก์หนึ่งมันจะได้ไม่ช้านะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมบ่อยๆนะครับผมมามาดูกันที่ทางด้านของ อ่ากิจกรรมทางด้านของแฟชั่น บี ที เอส นะครับผมตัวนี้นะ ก็ได้กันหรือยังครับผมนี่มันยังมีกิจกรรมใหม่ทางด้านของการหมุนตู้สุ่ม แปด ทีนะครับผมซึ่งจะได้ทางด้านของผลึกคริสตัล บี ที เอส มีท่าทางด้วย ซึ่งโคตรเกลือบอกเลยโคตรแพง แพงจริง พี่กดเข้าไปดูแล้วอะเจ็ดเก้าเก้าอะอีกตู้หนึ่งอีตู้นี้อ่าเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะ เนี่ยตู้นี้เจ็ดเก้าเก้านะครับผมโคตรแพงถ้าเหมาตู้อะเหมาตู้นี่ตกเกือบ สองพัน นะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่อยากได้ชุดก็ได้ฟรีนะได้ฟรีทุกคนนะครับผม อ่า นี่เลยเห็นไหม อ่ะเนี่ยหมัดเนี้ยเดี๋ยวพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะเอาหรือไม่เอาดีนะครับผมโอ้โหสิเขาเฮ้ยน่าเอานะก็คือมันเป็นแรนะหมัด assassin นี่ยังอยู่นะครับผมเดี๋ยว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 จะเจอกันนะครับผมเหมาหมดตู้ก็โหแพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เท่าไหร่อ่ะ เหมาหมดตู้ก็ อืมเหมาหมดตู้โอ้โหสี่เก้าสี่เจ็ดเก้า เกินไป เออนี่นี่นะครับผมสวยสวยหมัดนี้สวยนะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยแต่คือพี่กำลังคิดอยู่เอาหรือไม่เอาดีนะก็ <coughs> ค่อยว่ากันเนาะแต่หมัดนี้แลนะครับผม อ่า ชิวๆนะครับผมแล้วก็ผลึกคริสตัลเนี่ยคือเอาง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้ชุดนะพี่ขอให้เก็บโทเค็นไว้ให้เยอะที่สุดนะครับผมส่วนเรื่องลิงก์ก็ ค่อยๆทำไปนะครับผมเดี๋ยวก็ได้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะ คือถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดลิงก์ไหนมันมันมันเต็มพันห้าปุ๊บนะครับผมพี่บอกเทคนิคนะ เต็มพันห้าปุ๊บแล้วน้องจะเล่นเกมต่อน้องน้องน้องเปลี่ยนลิงก์เลยครับผมเปลี่ยนลิงก์ไปเลยเปลี่ยนลิงก์เป็นลิงก์อื่นเลยอย่างพี่ปิดตอนหน้าตอนนี้คือตอนแรกพี่เอโลกใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นเคเดี๋ยวพอเคเต็มปุ๊บเปลี่ยนลิงก์เลยคือวันหนึ่งมันสามารถได้สองรอบนะครับผมให้ยึดหลักเป็นหกโมงเย็นห้าโมงอ่ะสี่ห้าโมงนั้นเล่นให้ครบพันห้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นลิงก์ของเอโลกก็ได้สำหรับคนที่เล่นเหมือนพี่นะครับผมพี่ขอแนะนำสำหรับสายฟรีให้เอาเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าชิวๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ ice wall แบบฟรีๆนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยก็จะได้คอยเพิ่มไปรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ice wall สวยๆแบบนี้เลย บี ที เอส นะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมเอออย่าลืมนะครับผมมันสามารถสลับลิงก์ได้นะครับผมสองวันสองไอ้วันละสองไอ้วันละสองตัวนะอย่าลืมนะอย่าลืมไปทำกันนะครับผมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม